เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่รถถัง Playground ครับผมวันนี้เรามาทดสอบรถถังเวอร์ชั่นใหม่กันนะครับผมรถถังนี้ก็มีชื่อว่า Maus ครับผม ซึ่งไอ้รถถังนี้เนี่ยมันก็เป็นรถถังของเยอรมนีนะครับผมอยู่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยแต่ไม่ได้ถูกใช้งานครับผมเพราะถูกบึ้มโดยกองทัพอังกฤษไปก่อนนะครับผมแล้วเป็นสาเหตุทำไมเยอรมันถึงแพ้สงครามโลกครั้งที่สองครับผม ก็วันนี้เรามาทดสอบไอ้รถถัง Maus สองจุดศูนย์ นี้กันนะครับผม นี่รถถังเมาส์ก็ได้อยู่ในนี้นะครับผมนี่ผมก็ไปโหลดมาจาก Steam Workshop เมื่อกี้นี้นะครับผมถ้าใครอยากรู้วิธีการโหลด mod ครับผมผมให้แปะลิงก์สอนโหลดสอนโหลดทั้ง mod แล้วก็เกมไว้ใน description นะครับผมสำหรับไอ้รถถังนี้เนี่ยมันก็มีเอ่อที่ป้องกันตัวหลายอันเลยแหละปืนกลกับไอ้ปืนลูกซองนี่ซึ่งก็มีประสิทธิภาพแรงสูงครับผมโอ้โหตัวคนคนถึงกับตายอ่ะเหลือคนสุดท้ายเขาไม่ตายใช่ไหมแล้วก็ยิงซ้ำไปได้อ่าเป็นไงสุดยอดไปเลย ต่อมาครับผมแล้วก็มีปืนใหญ่ครับผมเป็นปืน sniper นะครับผมแต่ถูกทำให้มันยาวขึ้นถูกย่อให้มันยาวขึ้นครับผมแล้วก็มีเลเซอร์ครับผม เอาเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมา ช่วยในเทคโนโลยีอดีตครับผมเหมือนเป็นเลเซอร์นำไกด์อย่างเงี้ย ข้างหลังนี้ก็เหมือนจะเป็นกระสุนครับผมไม่ก็เหมือนเป็นรางระเบิดอะไรก็ไม่รู้และดูเหมือนว่าข้างหลังเขาจะใช้กระจกในการป้องกันนะครับผมแล้วก็เหล็กอีกมากมายครับผมเป็น rigid cable ครับผมแล้วก็มีถังดับเพลิงครับผมเพื่อเกิดอัคคีภัยอะไรประมาณนี้ก็สามารถเอ่อทำทำแบบนี้ได้ <laughs> ถ้าปุ่มตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นปุ่มกดยิงปืนครับผมนี่โอ้โหมันช่างเป็นอะไรที่ไฮเทคเกินตรงนี้ก็เป็นปุ่มเอ่อขับรถถังครับผมอ้าวทำไมมันหมุนแค่ล้อเดียว <laughs> อะไรวะทำไมหมุนแค่ล้อเดียวเอง และตรงนี้ครับผมเหมือนเป็นเอ่อที่ยิงครับผมนี่โอ้โหโอ้โหทำไมปืนมันหันรัศมีได้เยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โหเราจะเคลียร์คนพวกนี้ก่อนออกไปก่อนครับแล้วจำภาคที่แล้วไม่ได้ไหมครับผมถ้าคนเขากลายเป็นศพแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องเอ่อ เอ่อใช่ครับไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นซอมบี้นะครับผม <laughs> โอเค อ่านี่เราก็รอเอ่อให้มันทำงานไปนะครับผม เราเนี่ยก็จะมาเช็คความแข็งแรงของรถถังนี้กันก่อนครับผมเราจะเริ่มจาก minigun เลยอะนี่ยิงเข้าไปครับผมนี่รถถังนี้ก็เอ่อมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับผมถ้ายิงเข้าไปตรงนี้อื้อ เหมือนตรงนี้มันจะเป็นจุดอ่อนเนี่ยถ้าเกิดใครแบบ เล็งดีๆอะไรประมาณนี้มันก็จะโอ้โห เจ็บปวดโอ้โหตรงนี้คือรัศมีระเบิดนะเนี่ยอือหือแต่คนปืนเขาก็ยังไม่ตายเนี่ยเขาแค่เลือดออกนิดหน่อยเองอะ ถ้าเกิดผมใช้เอ่อปืน sniper อ่าปืน sniper นะครับผมถ้าเกิดผมยิงเข้าไปตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้คือตรงนี้มันจะยิงไม่เข้าครับผมถ้าเกิดเรามายิงจากข้างบนอ่ะเฮ้ยตรงนี้ก็ไม่เข้าอ้าวคนปืนตายซะแล้ว <laughs> ถ้าเกิดเรายิงจากนี้เอ้ยข้างบนเนี่ยมันยิงเข้าครับผมถ้าเกิดเป็นข้างหลังล่ะ เอ้ยมันจะยิงเข้าเนี่ยเอ้ยแต่มันมันยิงโดนพลุทำไมพลุมันไม่ระเบิดวะ อะไรวะเนี่ยถ้าเกิดเรายิงจากข้างหลังอ่ะ เฮ้ยเอ้ยมันข้างหลังมันจะยิงเข้าเหรอเฮ้ย มันยิงเข้าได้ไงวะเนี่ย ยิงเข้าไป เฮ้ย โห ทะลุแบบค่อยๆทะลุเลยนะเนี่ย อือหือ แต่เนื่องจากไอ้เก้าอี้เนี่ย มันเป็นเก้าอี้ อ่า ป้องกันกระสุนอะไรประมาณเนี้ย คนเขาก็อาจจะรอดนะครับผม แล้วใครยิงอะไรมาจากข้างหน้าเนี่ย โอ้โห ดูสิครับ มีเกราะต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชั้นเลยนะครับผม โอ้โห ถ้าเกิดเรามา เอ่อ ใช้ระเบิดกันเลยดีกว่าครับ missile ครับผม Javelin ครับผม ยิงเข้าไปครับผม เอา เอาอีกแล้ว missile ฮ่า สงสัยเราต้องยิงไกลๆครับผม โอเค นี่ล็อกเป้าหมายเรียบร้อย ยิงเข้าไปครับผม ขณะนี้ missile ก็ได้ล่องตัวไปแล้วครับผม แมน อุ้ย มิ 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 missile ไม่ต้องใช้แล้ว เราจะมาใช้ missile บ้านๆของเรากันดีกว่านะครับผม นี่ rocket launcher ครับผม ยิงเข้าไปครับ โอ้โห ป้อมปืนถึงกับกระเด็น ป้อมปืนยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย เอาป้อมปืนยังใช้ได้อยู่ โอเค ยิงเข้าไปครับผม อุ้ย มันจะมีประสิทธิภาพเล็กน้อยครับผม แต่ก็ไม่ถึงกับมีประสิทธิภาพมากครับผม อ้าว คน คนหายไปไหน <laughs> อยู่ดีคนก็หาย ก็สำหรับไอ้รถถังนี้นี่ก็ถือพอสมควรนะครับผม ถ้าเกิดเราลองยิงจากข้างหลังอะ เฮ้ย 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 เหมือนรังกระสุนข้างหลังมันจะไม่ระเบิดเหรอ เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงอ่ะ มันเป็น เอ่อ พลุไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดรัง รังกระสุนเนี่ยมันระเบิดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ดูนะครับท่านผู้ชมมันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ตุ้ม โอ้ย นี่มันก็ออกแบบมาดีเนี่ย มันเป็น เอาไม่นะ ไม่นะ กำลังจะพูดเลยว่ารถถังคันนี้เนี่ย มันเนี่ยป้องกันไฟนะครับผม มันระเบิดปุ๊บไฟมันก็ไม่ติดแต่นี่ โอ้โห จบแล้ว โอ้โห ไฟลามเลย โอ้โห จบแล้ว รถถังคันนี้ จบแล้ว <laughs> สำหรับไอ้รถถังคันนี้เนี่ย เรายังไม่ได้ทดลองด้านอาวุธมันเลยนะครับผม อ่า เราก็มาลองทดสอบไอ้ปืนใหญ่นี้กันนะครับผม เราเนี่ยก็จะเอามันมาทดสอบกับไอ้บัง เรา เราไม่ส่งจรวดคลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยนาซา เราต้องมาทดสอบใช้คนนะครับผม นี่เราก็จะเล็งมานี่ครับ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มันก็ทะลุเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนปืนพวกนี้เขาจะแต่งมาเหรอ เฮ้ย โอ้ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะ เอาเป็นว่าเรามาทดสอบแบบวิธีบ้านๆเราดีกว่า เราจะลบพวกนี้ไปครับผม อ่ะ จะมาดูซิว่ามันต้องการยิงทะลุอีกกี่อันเนี่ย มันถึงจะทะลุนะครับผม เราจะเอาคนไว้ตรงนี้กัน อ่า เราจะทำการถอยรถถังไปไกลๆครับผม อ่า โอเค ไกลพอแล้ว แล้วก็แมนป้อมปืนครับผม นี่ โอเคนะครับผม ยิง เฮ้ย มันมันจะทะลุไปแค่ห้าเหรอ ถ้าเกิดเราลบไออันที่เหลือแล้วเอาคนมาไว้ตรงกลางอ่ะ คน โอ้โห นี่คนตีลังกาไปเลยครับผม เหมือนเขาอยากทดลองนะครับผม นี่ สาม สอง หนึ่ง ยิงได้ เฮ้ย สรุปว่าคือห้านะครับผม ห้าบล็อกถึงจะ เอ่อ ทะลุได้นะ แต่ทะลุไปได้นิดหน่อย โอ้โห โอเค แล้วเราก็จะมา คน คนอยู่กับผมหน่อยได้ไหม ก็ได้ก็ได้ เราให้ยามก็ได้ ไลฟ์สตรีม เอาไปกิน เข้าใจไหม เอาไปกิน โอเคครับผมเราจะเสกมันมาอีกอันนึงนะครับผมโอเคเราจะทดสอบกันนะครับผมอันนี้มีหกอันแล้วนะ โอเคมันอาจจะไม่ทะลุก็ได้ครับผมสามสองหนึ่งยิงเข้าไป เฮ้ยสรุปว่าหกอันเนี่ยอิฐเนี่ยถ้าเกิดคุณเนี่ยอยู่ในบ้านนะครับผมแล้วบ้านคุณเนี่ยมีซ้อนกันด้วยอิฐหกอันเนี่ยคุณรอดจากรถถังอันนี้แน่นอนแต่ถ้าคุณอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วรถถังเนี่ยมันกำลังมาทางคุณนะครับผมถ้าคุณอยู่ในบ้านเนี่ยคุณก็ตายแน่นอนนะครับ อ่าแต่ก็อาจจะรอดก็ได้ อิฐกับรถถังทำไมมัน รถถังรถถังมันคือรถถังทำไมรถถังมันข้ามไปไม่ได้โอ้โหจบแล้ว ก็จะเอารถถังเมาส์อันนี้มาดวลกับไอ้รถถังภาคก่อนนะครับผมก็คือไอ้รถถังคาเตอร์พิล่านะครับผมรถถังคาเตอร์พิล่าเนี่ยก็มีประสิทธิภาพคล้ายๆกับไอ้เมาส์นะครับผมแต่ว่าผมว่าเกราะมันเยอะกว่าไงนี่ถ้าเกิดเราเอามาดวลกันนะครับผมอ่า เราจะให้รถถังคาเตอร์พิล่าเป็นคนเริ่มก่อนนะครับผมยิงเข้าไปนี่เฮ้ยเริ่มทะลุแล้วครับผม เฮ้ยรถถังคาเตอร์พิล่าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยยิงเข้าไปโอเคไม่ไม่ทะลุนะครับผมทะลุทะลุไปโดนแค่คนปืนแต่คนปืนเขาก็บอกครับผมว่าแค่นี้เองอ่ะฉันไม่เจ็บอะไรหรอกอ่าคนปืนเขาก็จะล้างแค้นครับผมตายซะไอ้รถถังคาเตอร์พิล่าเย้งนี่เฮ้ยเป็นไงครับผมรถถังคาเตอร์พิล่าดูเหมือนจะยิงทะลุไปนะครับผมเฮ้ย ยิงเข้าไปครับผมนี่เอ้ยอุ้ยทะลุไปโดนคนขับนะครับผมคนขับถึงกับมองเท่งนะครับผม อืม ก็ดูเหมือนกับว่ารถถังคาเตอร์พิล่าจะเสียเปรียบสุดๆนะครับผมรถถังคาเตอร์พิล่าเขาก็บอกว่าผมแค่นี้เราไม่เจ็บหรอกยิงเข้าไป นี่ครับผมยิงเข้าไปเยอะๆเลยครับผมนี่เราจะให้รถถังไอเมาส์เนี่ยเจ็บหนักสุดนะครับผมยิงเข้าไปอ้าวรถถังคาเตอร์พิล่า ก็ตามสภาพนะผม รถถังคาเตอร์พิล่าเนี่ยอยู่ดีๆมันก็ติดไฟเองครับผม <laughs> จบแล้ว เรามาดูรถถังคันนี้ครับผมก็คนปืนเขาก็บาดเจ็บอย่างสาหัสนะครับผมแต่พอมาดูคนขับคนขับก็บอกทำอะไรอ่ะทำอะไรยิงมันซ้ำสักหน่อยนี่ยิงซ้ำเลยเป็นไงหมันไส้ไอ้คาเตอร์พิล่านี่ก็คือสภาพรถถังคาเตอร์พิล่าครับผม รถถังออกแบบออกแบบอย่างเท่นะครับผม แต่ว่าเกราะมันบอบบาง <laughs> มันน่าเสียดายนะครับผมก็ผู้ชนะก็คือรถถังไอ้เจ้าเมาส์นะครับผม ก็ผมว่าถ้ารถถังอันนี้เนี่ยมันเนี่ย ไม่ได้ถูกบึ้มโดยกองทัพอังกฤษในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเยอรมนีอาจจะชนะสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งก็น่ากลัวเหมือนกันครับผม แต่รถถังคาเตอร์พิล่าเนี่ยมันออกแบบดูน่าจะวิ่งได้ความเร็วสูงครับผมแต่ไอ้เมาส์เนี่ยความเร็วสูงสุดมันแค่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเองครับผมมันช้าแล้วมันอาจจะโดนเอ่ออ้อมหลังโดยง่ายครับผมเราก็จะให้รถถังคาเตอร์พิล่าเนี่ยอีกรอบนึงครับผมเราจะให้เอ่อเราจะมาดูซิว่ารถถังคาเตอร์พิล่าเนี่ยมันจะสามารถทำลายไอ้เมาส์ได้เปล่าครับผมยิงได้ยิงอันนี้คือยิงมาจากข้างหลังครับผมโอ้โห ยิงมาจากข้างหลังเนี่ยรถถังเมาส์เนี่ยถึงกับไม่รอดนะครับผมแล้วป้อมปืนเนี่ยมันหมุนช้ามากเลยครับผมแต่คาเตอร์พิล่าเนี่ยมัน ป้อมปืนเนี่ยหมุนแบบรวดเร็วครับผม ถ้าเกิดเมาส์เนี่ยมันอยู่ข้างหน้าคาเตอร์พิล่าเนี่ยคาเตอร์พิล่าเนี่ยไม่รอดนะผม แต่ถ้าไอ้คาเตอร์พิล่าเนี่ยมันอ้อมหลังเมาส์ได้ ก็ตามสภาพครับผม <laughs> ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป People Playground ในวันนี้ครับ ถ้าใครอยากให้ทำอีกก็กดไลค์กด subscribe ครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดไอ้รถถังคาเตอร์พิล่ากับไอ้เมาส์เนี่ยผมก็ได้ แปะลิงก์พวกมันไว้ในใต้คลิปนะครับผมก็ไปหาโหลดกันดูได้ครับผมสำหรับ mod เถื่อนเนี่ยผมก็ยัง หาวิธีโหลดนะ แต่ว่ามันเป็นของเถื่อนผมก็ยังหาวิธีโหลดยังไม่ได้อะคือมันหายากมากเลยครับผม <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ